เป็นผีประเภทหนึ่งใช่หรือไม่
ไม่ถ้ามันตายเป็นผี แต่ถ้ามันไม่ตายก็ใช่ผี
เมื่อไหร่จะตาย
เขาเพิ่งบินกลับมาใช่ไหม
ไม่ใช่นานแล้ว
ช่วยหนูแป้งนี่ไงมันเป็นสีขาวๆ ให้ไปเขาไงเขาสงสารเขา
เท่ก็น่าจะเคยไปเที่ยวมา
อุ้ยก็ตอบเลย
เฮ้ย
ตอบเลยเหรอสวนสัตว์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รูปนี้ใช่ X Epic Time คือต้องทายว่ารูปอยู่บนหัวของเราคือรูปอะไรโดยเราจะมีการถามเบาะแสคนอื่นจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ เท่านั้นครับพร้อมไหมฮะ
พร้อม
โอเคมาแจกรูปครับ
โอเคครับและตอนนี้ทุกคนได้ภาพบนหัวกันแล้วนะครับผมเราจะมาเริ่มกันเลยเริ่มที่พี่บี้เดอะสกานะครับ
เป็นคนใช่หรือไม่
อุ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนเหรอ
ไม่ใช่คน
เป็นสถานที่ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ได้นับเป็นสถานที่เหรอ
ไม่
เหลี่ยมใจเย็น
ผมสีอะไรครับ
อะไรนะ
สีอะไร
สีอะไรคือ
ใช่
ถ้าถามถึงสีเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะ
สีดำนะสีดำนะ
อ๋อถ้าสีเนี่ยชอบเปลี่ยนสี
ไม่พี่พูดว่าพี่พูดอย่างนี้ชัดไปป่ะสีแดงก็ได้อ่ะ ใช่สีแดงก็ได้อ่ะสีแดง
ชอบเปลี่ยนสี
อะไรวะ
บอกหัวเลยบอกหัว
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่
ไม่
ก่อนหน้านี้เป็นสิ่งมีชีวิตตอนนี้ไม่มีชีวิตแล้ว
จริงไหมดิ
ของเฟิร์นกินได้ไหม
กินได้
กินได้
อยากลองว่ะ
คนกิน
มันกินได้แต่ว่า
บายแฟงอีกแล้ว
ไม่กินได้แต่ว่าใครกินแต่ว่าใครกินแต่มันมีกินนะ
เมื่อกี้ทุกคนงงว่าในหัวผมคืออะไร เป็นสัตว์ในตำนานใช่หรือไม่
พูดอย่างนี้ก็ตรงเกิน
แต่ตำนานอยู่นะ
เดี๋ยวดิ อุ้ย
อยู่นานอยู่นาน
แต่ไม่ใช่สัตว์ในตำนานเอางี้ดีกว่า
อยู่นานแต่ไม่ใช่แต่ตำนาน
โอเคของพี่เป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่
ไม่มี อ้าวเขาตอบคนเดียวอ่ะ
มันไม่ใช่มีชีวิตแต่ว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอยู่แถวนั้น คือมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่มันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนั้น
บอกให้ง่ายขึ้นนะเนี่ย
ใช่
เป็นคนหรือเปล่า
บางทีมันก็เป็นคน
บางทีเป็นคน
บางทีก็เป็นคนบางทีมันก็เป็นคนเพราะบางทีก็พูดกันเป็นคนเหมือนกัน
ใช่
ยกตัวอย่างมันก็ไม่ดีอ่ะเข้าใจป่ะบางทีก็เป็นคนเหมือนกันของผมนี่เป็นคนหรือเป็นสัตว์ครับ
ไม่ต้องถามว่าใช่หรือไม่ เอ๋ต้องถามว่าใช่หรือไม่เป็นคนใช่หรือไม่หรือสัตว์
เป็นคนใช่หรือไม่
ใช่
นับคนนะคนนะใช่ใช่ใช่
เป็นคน
คน
ของหนูเป็นอนุสรณ์สถานใช่หรือไม่
ไม่ใช่
แต่เขาอยู่มาหลายร้อยปีอยู่เหมือนกัน
เราจะมีมานานแล้วแต่ไม่ใช่อนุสรณ์สถาน
ของเฟิร์นนี่อยู่ในป่าใช่หรือไม่
โอ้
น้ำป่า
อยู่ไม่ไหวแล้วพี่
ไม่น่าใช่นะ
ไม่
ไม่ได้อะ
ไม่ใช่ป่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้อยู่ในป่า
แฟนไม่ใช่ป่า
มีสีขาใช่หรือไม่
อะไรนะ
มีสี่ขา
มีทั้งสี่ขาสองขาเต็มเลยตรงนั้น
สี่ขาก็สองขา
ใช่สี่ขาสองขามีปีก
มีปีกด้วยเหรอ
มีเครื่องบินบินผ่านด้วย
เครื่องบินบินผ่าน
อย่าไปใส่ใจแล้วจริงอ่ะมันทุกอย่างแล้ว
ที่ที่เท่อยู่มีทุกอย่างแม่งสัตว์สี่ขาสัตว์สองขามนุษย์เพี้ยนเพี้ยนเพ่นพ่าน
พอแล้ว
เพี้ยนเพี้ยนเพ่นพ่านมีสัตว์มีหลายชีวิต ไม่รู้เลยพี่
โอเคผมว่าเขาน่าจะถามสิ่งที่มันใกล้ๆเคียงกับผมคิดว่าของผมไอ้เป็นอนุสรณ์สถานใช่หรือไม่
อ๋อ
นี่ไงวิธีถามคุณดูฉลาดแค่ไหนดูไว้ไอ้น้อง
โอเคคุณเพิ่งมาสโคปนี่แหละ
อนุสรณ์สถานใช่หรือไม่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่
เฉียบ
อยากรู้ว่าจะตอบถูกไหม
เป็นตัวละครในภาพยนตร์ใช่หรือไม่
บางเรื่องมี
เขาชอบได้รับการแสดงแบบเอ็กซ์ต้าอะไรเงี้ย
จริงจริง
เขาชอบได้เป็นเอ็กซ์ต้า
แต่ เขาไม่ได้ค่าตัวนะ
ช่องพี่บี้ไม่รู้เคยมาแล้วอาจจะเคยมานะ
ไม่น่าเคยนะ
ไม่เคยนะโอเคของผมเนี่ยเป็นนักการเมืองหรือเปล่า
อุ้ย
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 ต้องบอกว่าไงดี
was
ตอนนี้ไม่
ในอดีต
was เขา was
ตอนนี้ไม่อ่ะ
มีความเกี่ยวข้อง
ของหนูเป็นสัตว์ใช่หรือไม่
ไม่
แต่มีสัตว์อยู่นะ
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อน
แต่ผมชอบแบบไม่มี
มันดูไม่ออกว่ามีสัตว์ไหมมันอาจจะไม่มีสัตว์ก็ได้นะ
ไม่มีสัตว์ไม่มี
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรไง
ไม่เป็น
ผมชอบแบบไม่มีสัตว์อ่ะ
ไม่มีสัตว์ไม่มีสัตว์ไม่ใช่สัตว์
เอ้า
ของเฟิร์นอยู่ในเมืองไหม
บางเมืองก็มีนะ
เรียกว่าเมืองได้หลายที่คุณบอกว่าเมืองที่คือมันมีหลายเมืองไงแต่
ที่บ้าน
อาศัยอยู่ได้
เมืองพัทยาผมก็เห็นนะไงคุณยากอยู่ของเท่อะ
เขาบอกว่ามีสัตว์หลายตัวงั้นเป็นสถานที่ใช่หรือไม่
ใช่เป็นสถานที่
อันนี้คุณคนถามตั้งแต่ข้อแรกเลย
แค่กูไม่รู้ไง
ของผมถามว่ารอบๆมันเป็นวงเวียนใช่หรือไม่
ต้นไม้ดอกไม้
ใช่ต้นไม้ดอกไม้
ถามว่ามันเป็นวงเวียนใช่หรือไม่
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอุ้ยผมแบบผมจะตอบเลยก็ได้แต่ผมเล่นก่อนเพื่อให้คลิปมันยาวขึ้นอ่ะคลิปมันสั้นแล้วเดี๋ยวเอากระลิทึมไม่สักเจส
โอ้ยไปเล่นลึกเลยอุ้ยชอบ
ใครไม่ที่อะไรมา
ภาษาเฉย
นึกอะไรออกแน่เลย
ถามว่าเป็น ผีประเภทหนึ่งใช่หรือไม่
ไม่ถ้ามันตายเป็นผี แต่ถ้ามันยังไม่ตายก็ใช่ผี
เมื่อไหร่จะตาย
ตอบโคตรน่าสงสารเลยไม่ได้อะไรเลย
ตาผม เขาเพิ่งบินกลับมาใช่ไหม
อุ้ย
ไม่ใช่นานแล้ว
เอาดีๆดิเอาดีๆตอบผมสิเขาเพิ่งบินกลับมาจากดูไบใช่ไหม
จริงๆมันก็มีหลายคนบินนะ
เอ้ย
แอะด้วยแอะด้วยแอะ
คำตอบอ่ะ
ใช่
โอเค
ไม่รู้จักดูไบหรือเปล่า
โอเคโอเค
มาจากไหนวะ
ของหนูเป็น อาคารใช่หรือไม่
อุ้ย มันอยู่ในอาคารนะ
หรือมันเป็นอาคารวะน่ะ
อยู่ใน
ตรงใหญ่หรือเปล่า
เอ๋พูดถูกนะ
อะไรวะ
อ้าวช่วยหนูแป้งนี่ไงมันเป็นสีขาวๆ ให้ไปเขาไงเขาสงสารเขา
แคบลงเยอะเลยนะ
พอเป็นสีขาวแล้วอ่ะ
ของเฟิร์นมีชีวิตไหมคะ
มี
โอเค
หรือมันตายแล้วอ่ะ
ตอนนี้มีใช่ไหม
โอเคโอเค
ผู้คนชอบไปท่องเที่ยวใช่หรือไม่
ไม่เชิงเที่ยวนะ
อ้าว
เขาไม่ได้ไปเที่ยวกันที่เนี่ย
เดินผ่าน แวะเยี่ยว
อะไรเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคนใช่หรือไม่
อ้าวก็ได้เที่ยวก็ได้
เที่ยวได้
เที่ยวได้
เที่ยวโอเคเที่ยวก็เที่ยว
เอ๊ก็น่าจะเคยไปเที่ยวมา
อุ้ยแล้วตอบเลย
เฮ้ย
ตอบเลยเหรอ
สวนสัตว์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  มันมีสถานที่ท่องเที่ยวมีสัตว์มีทั้งหลายขาสี่ขาสองขา
รีบเกิน
อยู่นานในนั้นมีทั้งเต่ามีทั้งมีอะไร
เอาเรื่องพูดก่อน
และคำตอบนั่นคือผิดยังไงล่ะ
กูรู้แล้วเขา
คำใบ้ของผมก็คือ
เอกชอบไปอ่ะ
ชอบไปพี่เอกพี่ทับทิมไปบ่อยมากผมเจอบ่อยอ่ะ
เอ้า
อันนี้ง่ายแล้วเนี่ย
สตูอีพิกไทม์
เขาไปทุกเสาร์อาทิตย์อะง่ายเกิน
บ้านผีสิง
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์อ่ะ
เสาร์อาทิตย์เหรอ
ไปต่อเดี๋ยวรู้อนุสรณ์สถานนี้มีคนถือปืนใช่หรือไม่
แป๊บนึงนะไม่มี
ไม่มีนะไม่เห็นมีใครถือปืนนะพี่
ไม่มีจริง
ๆตอบเลยไหมเอาคอลเลคชันมาจะให้แล้วพี่
คือจะตอบที่นึงที่มันมีแบบ BTS วิ่งผ่านใช่ไหม ไม่มีสักคันเลย
เฮ้ย
บอกแล้วมีแต่ดอกไม้ล้อมอยู่
เหรอ
ใช่ดอกไม้สีเหลือง
ผ่านไปก่อน
มีสี่ขาหรือเปล่า
ใช่
เก่ง
ใช่
สี่ขาครับสี่ขา
คำถามผม
แคบลงเลย
เฮ้ยแป๊บนึงลืม
คุณตอบเลยไหม
คุณตอบเลยไหม
คุณตอบเลยเหอะ
ขอโดนอภัยโทษเหลือ1 ปีใช่ไหม
คุณตอบแบบ
คุณตอบเลยคุณถาม
เขารู้อยู่แล้ว
ไม่ผมอยากหาความชัวร์ไง ใช่ไหมเหลือ1 ปี
เอาใช่ใช่
เชื่อผมว่าเขาจะตอบว่าไม่รู้
เฮ้ยคุณจะโกหกผมนี่ใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่
โอเคผมตอบเลยครับ
โอเค
คุณได้รับ
ทักษิณชินวัตรทักษิณชินวัตร
เฮ้ย
ทักษิณชินวัตร เป็นคำตอบที่
เก่งหน้าเลยหนึ่งสอง
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้ย คุณโคตรไวเลยว่ะ
คำไหนอ่ะ
คือ
คำไหนอ่ะ
ผมเห็นบอกว่าเขาอยู่เปลี่ยนฝั่งบอกว่าอยู่หลายสีแล้วนี่บอกสีแดงอ่ะผมจำได้เขาเคยอยู่สีแดง อ่ะแล้วผมก็เข้าปุ๊บเข้าตรงนี้เลย
เข้าตรงไหนนะ
เข้าปุ๊บตรงนี้เลยแล้วก็ถามจี้เลยนะการเหมือนแบบเปลี่ยนฝั่งสีแดงอะไรเงี้ยก็เฮ้ย
มาสีขาวของเราอะ
เอกทับทิมชอบไป
ไม่รู้อะไรคิดไม่ออกเลย
เอกทับทิมชอบไป
อยู่ใน category เดียวกับพี่ทับทิมใช่หรือไม่
อ๋อ
ไม่
ไม่ใช่
จะตอบยังไงอะ
ไม่อ่ะไม่
ไม่
ของเฟิร์นเป็นสัตว์ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
เอกทับทิมไปบ่อยขอต่อครับ
เฮ้ย
สยามสยามสยาม เงียบเงียบกันหมด
สยาม
เงียบกันหมด
เต็ม
เงียบกันหมดอันนี้ถูกแน่นอน
สยาม
สยามพารากอน
แน่ใจเปล่า
แน่ใจเดียวไม่มีอะไรชัดกว่า
สยามพารากอน
เอกชอบไป
และสยามพารากอนเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้องครับผม
ไอ้นี่มันชอบตอบ
ไม่
หลายรอบ
เมื่อกี้บอกสยามนี่คือเตรียมครึ่งเดียวแล้ว
เอกชอบไป
มีสัตว์ด้วยไงที่บางคนเอาหมาไปจูงด้วยไง
ว่ะ
อ่ะของผม เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยใช่หรือไม่
เกี่ยวปะ
ใช่
ก็เกี่ยวอยู่ค่ะ
เกี่ยวแหละ
ใช่
ตอบว่าเอาเลยว่ากล้า
เอาผมตอบเลย
กล้าเอาเลย
และคำตอบของพี่บี้นั่นก็คือ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ฮะ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
คนถือปืน
ไม่ตอนแรกอันนั้นมัน
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เออ
หมวกไปหมดแล้วตอนนี้
ไง
นี่รถเราสีเหลือง
ไง
เฮ้ยเดี๋ยวแก๊งอีปิกาม3คนเลยว่ะ
ไม่มีอะไรในหัวเลยตอนนี้
จริงไม่มีอะไรในหัวจริงแบงค์
แบงค์เลย
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยพวกคุณนิดหน่อย
ตอนนี้มันยากอยู่ตอนนี้ก็ถูกแป้งอะตอนเนี้ย
หนูไม่รู้เลยเลยว่ะ
ยากเลยเหรอ
หามา
ยาก
ใช่จิ้งจกหรือเปล่า
อุ้ยเริ่มมา
คล้ายกัน
สปีชีส์คล้ายกัน
ใกล้กัน
มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานอ่ะ
แล้วมันอยู่บนหัวพี่ได้ปะเนี่ย
ผมอุตส่าห์ไปเนี่ยมันเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
มันมาอยู่บนหัวเราทีมหนักอะ
เออ
เป็นอาหารใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
คำถามนี้ก็ต้องถามคำถามได้ไหม
ของเฟิร์นสี่ขาใช่หรือไม่
มันไม่มีขาเนี่ย
อุ้ย
ด้วน
ไม่ใช่
เฮ้ยหรือมันจะมีขาเดียวว่าของเฟิร์นใช่ขา
มันมีปีกนะ
มันไม่ใช่
ไม่ใช่ขา
มันมีปีกอันนั้นไม่ใช่ขา
มีปีกด้วยเหรอ
ใช่
คุณไม่รู้คุณไม่ค่อยสังเกต
ใช่
มันมีปีกเล็ก
มี
มีข้างๆไง
โอเค
ตัวใหญ่ใช่ไหม
โอ้มันมีคนต้องอธิบายอย่างงี้คนน่ะก็มีแบบทั้งแบบเอเชียและแบบยุโรป
ใช่ยุโรป
มันแบบเอเชียก็ตัวเล็กนะแบบยุโรปก็จะเป็นตัวใหญ่
บึกบืน
คล้ายๆกันสัตว์ชนิดนี้มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก
ถูกต้อง
ไม่ว่าบึกบืนหน่อย
คุณเคยเห็นมันแล้ว
ใครก็น่าจะเคยเห็นผ่านตา
คุณเคยเห็น
ถามแล้วเหรอคนไทยชอบกินใช่หรือไม่
โอ้มันไม่ใช่มันได้หมดอ่ะ
ได้หมดกินได้ทุกชาติแต่คนชอบ
หากินง่ายหากินง่าย
กินง่าย
อยู่ในน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
ถามว่ามันอยู่ในน้ำได้ไหม
อยู่ได้
ได้
ได้เหรอพี่
คุณได้ฟังผมไหมเนี่ยผมบอกไปเมื่อกี้
คุณบอกว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
ก็ใช่ไง
เลื้อยคลานไง
ได้คำใบ้นะ
ไว้ก่อนตาต่อไป
คุณลืมเหรอเนี่ยคำพูดแรกๆมันมีประเด็นอยู่นะ
พี่เอกกับพี่ทิมไม่ชอบกินใช่หรือไม่
ต้องถามสองคนนี้เลย
ตอนเนี้ยพี่ไม่ชอบแต่ตอนเนี้ยทัพทีมชอบทัพทีมชอบแต่พี่ไม่ชอบ
โอเค
ของเฟิร์นอยู่ในตู้ใช่ไหมอยู่ในตู้อยู่ในตู้สี่เหลี่ยมมี
ตู้ก็ได้ครับ
มันอยู่ได้หลายที่
ตู้ก็ได้ครับ
หางมันอร่อยป่ะคะ
ไม่ค่อยมีคนกินเนาะ
ใช่ไม่ค่อยมีคนกิน
สำหรับพี่มองว่าไก่
ใช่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 
ผมไปว่าไก่
อันนี้รู้แล้วอ่ะ
เนื้อไก่อ่ะ
ไทยๆนั่นเลย
ตอบก็ได้ค่ะ ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก
โอเคและตุ๊กแกเป็นคำตอบที่ ผิดครับผม
โอ้คุณ
สลัด
ตุ๊กแก ตัวเนี้ยครับมันเคยมีคนเอาหนังมาทอดด้วย
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
เนี่ยก็พูดแรกๆไงที่เขาบอกว่า
เขาที่บอกว่า
คุณ
ไก่
พี่กินมาแล้วเหรอ
ใช่
เป็นของหวานใช่หรือไม่
ผมนับว่าเป็นหวานและคาวครับ
ใช่มันมีหวานและคาว อยู่ที่ตัวมันเอง
มันก็ใช่แหละ
นับเป็นของหวานก็ได้นับเป็นของคาวก็ได้
อยู่ที่ตัวมันเอง
ตอนแรกก็มั่นใจนะ
ตอนนี้นะ
ของเฟิร์นเป็นสัตว์สวยงามหรือเปล่าคะ
สวย
สวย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 
สวย
เขาเรียกว่าควีนของ โอเค
โอเครู้ไหมควีนอ่ะ
สวยเลย
ก็น่าจะสวยงามโอเคงั้นกลับมาเป็นเรื่องของพี่ทับทิมครับ
ตอบไหมพี่
ตอบ
เฮ้ย
โอ้ง่ายอ่ะ
ตัวเงินตัวทอง
เป็นคำตอบที่
เขาโดนแล้วแน่พี่
และตัวเงินตัวทอง
แป้งไหนมานี่ พี่เดี๋ยวแป้งเราจะหมดแล้ว
พี่เล่นแป้งทำไม ตัวเงินตัวทองเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
โอ้สักทีทำไมมันถึงเป็นตัวประกอบอ่ะ
ก็บางคนเอาไปเล่นในฉากตัวประกอบไง
ลึกไหมพี่เนี่ยไม่ได้อะไร
อะไรวะ โอเคโอเค
นึกไม่ออกเลย
ขาว
คุณสีขาวกินได้ จะถามอะไรผมจะ
หวานทั้งคาวเดี๋ยวขาวกินได้
ตอบเตรียมแป้งเลย
เตรียมเลยพี่
เอ๊ะ
มา
น่าจะห่างไกลอยู่
โอเคครับและคำตอบนั่นก็คือ
ตอบว่า แป้งอเนกประสงค์
แป้งอเนกประสงค์โอเคได้เต็มหน้าแน่นอน
เป็นคำตอบที่
ผิดครับผม
มีจ๊อก
ค่อนข้างจะ
ขอคำใบ้เลย
ห่างไกลเลย
แต่เขาใช้อันนี้ด้วยหรือเปล่าในเนี่ย
เป็นอาหารเอเชียครับ
โอเค
อยู่ฝั่งเอเชียเลยอะไรที่ไม่ใช่เอเชียตัดออกให้หมด
ในตัวมันมีสีขาวส้มใช่ไหม
โอ้โหเป็นล้านสี
เอาจริง
อะไรคุณจะตอบว่าปลานีโม่เหรอขาวส้ม
ก็พี่บอกอยู่ในตู้ได้ไงไม่อยู่นีโม่อะ
ในรูปเนี่ยผมบอกเลยว่าเหลืองขาวเอา
ไปแป๊บมันมีหลากสีมากครับ
หลากสีอะหลากสี
มีอะไรมีเยอะอะคล้ายๆ
ไอ้เหลืองส้มมันไม่ใช่มันแค่ไป
แต่เราก็คงไม่กินปลา
ไม่เดี๋ยวเฟิร์นชนะพี่แพ้เฉยเป็นเส้นใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เส้นครับ
บะหมี่เหรอ
ตอบเลยเดี๋ยวพี่ใบให้แบบง่ายๆ
ตอบเลย
ปลา ที่เขาตักในงานวัดอะมันคือปลาอะไร
อ๋อปลาหางนกยูงไงปลาหางนกยูง
โอเค
และปลาหางนกยูง
ถอดแว่นเลย
ตอบที่ผิดครับผม
ให้ผมใบ้ให้ผมใบ้ให้ไหม
Good morning Good morning
ผมขอใบ้นะครับอยู่ในน้ำคุณรู้แล้วใช่ไหมอยู่ในน้ำแต่ชื่อมันไม่มีคำว่าปลาครับ
ใช่
โอ้
หอย
โห ไม่รู้
หอย
เต็มเลย
กุ้งแพลงก์ต้น
เออ
เป็นส่วนผสมในการทำแกงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ส่วนผสมครับผมจะบอกว่า
มันเป็น
อันเนี้ยมันคืออาหารเลย
ของหลักเลยมันคือของหลักเลยมันทำเสร็จแล้วอ่ะ
ไม่รู้
เอกแกใบ้ว่าอะไร
ถ้าผมจะใบ้เหรอ
จะใบ้ว่าอะไร
เอางี้ผมสโขบให้ด้วยอยู่ในประเภทหนึ่งแล้วกันประเภทหนึ่งเนี่ยฮะ
มันมีหางเป็นม้วนๆใช่ไหมคะ
อุ้ยหางม้วนนะ
ใช่หางม้วนนะในรูปอ่ะ
ตอบเลยเฟิร์นพี่อะไรตกสัก
มาน้ำมาน้ำมาน้ำ
เฮ้ยเอาไปเก็บไปเก็บไป
และม้าน้ำเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เฮ้ยเฮ้ย
กว่าจะถูกหรอ
เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
ลองเดี๋ยวทุกคนจะช่วยเรื่อยๆครับแต่ว่าโดนปอกแป้ง
ซาละอุ้ยกำลังจะพูดเลยซาลาเปา
เป็นคำตอบที่
มาจากไหนอ่ะทำไม
คิดว่าเป็นซาลาเปา
นึ่ง
แค่นึ่งเหรอ
ไม่มันสีขาว
กินซ้ำหน้าเก่าอ่ะ
หน้าเก่าหรือเปล่า
ซาลาเปา
และซาลาเปาเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เฮ้ยได้ว่ะ
ยากนะ
แต่ไม่น่าเชื่อ EP นี้ถือว่าเอกตอบได้ไว
เร็วมาก
นั่นสิ
จริงๆดูไม่มีอะไรในหัวนะ
คุณสีแดงมาคนเดียวเลยพี่บี้
อ๋อเหรอเออว่ะ
หน้าขาวอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ย
พี่ก็ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
พี่ก็ไม่โดนดิ
ไม่โดน
ไม่มีอะไรตอบ
ไม่โดนเขาไม่ได้เลอะไม่รู้ไงเขาเลอะไม่รู้
สนุกสนานกันไปครับกับ Epic Time ในวันนี้นะครับผมในครั้งหน้าอยากให้ใครมาร่วมเล่นรูปนี้ใช่กับเราก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามช่อง Epic Time ด้วยนะครับผมเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
น้องทำให้พี่หวั่นไหวโดนอกโดนใจฉิบหายแล้วไงผัวน้องโทรตามไหนบอกไม่มีใครตอนที่ถาม